เสร็จจ้าพี่น้อง เมนูอาหารมื้อนี้พี่น้องกินกันสามคนสี่คน โอ้ยปลา ปลานิลนึ่งมะนาวพะนะ อันนี้ตำไทยนะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ Nid พามากินตำบักหุ่งอันทะเลกับอัน ปลานิลนึ่งบักนาวอยู่บ้านหมู่เด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
ทางพี่มันบ่เห็น ได้ยินเสียงกอกแกกๆเขาเจ้าเฮ็ดหยังในบ้านนี่มันกันน่ะมาเบิ่งกันน่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องตำบักหุ่งมื้อนี้ เอาลงกับพื้นดีกว่ามันจังถนัด
อืม ตำใส่เปลือกได้เนาะ
บ้านๆจ้า
บ้านๆเนาะ ป๊าดมันแต่แซ่บเนาะ คาสิดปลาแดกคุณนมมันก็ใส่ไปนำบัดนี้ อัน พี่น้อง
อันนี้น้ำมะขามเปียกใช่ไหมเนี่ย
มะขามเปียกอืม
น้ำเปียก
อืมคือแต่แซ่บเนาะมันก็น่ะมาไกลๆนะพี่น้องเบิ่งนะป๊าดเบิ่งแหน่
ตำทะเลเด้อพี่น้อง ได้ละมีด มีดไปใส่อ้น ซิมจ้ะ แซ่บ ใส่บักฮุงเด้อพี่น้อง ใส่ทะเลเด้อพี่น้องนี่ อืม อืม บัดนี้ยั่วต่อบัดทีเนี่ย
พี่น้องเบิ่งโคกบัดนี้ก็เบิ่งนมบัดนำบัดนี้พี่น้อง ของแถม
เสร็จแล้วจ้า กินได้ พี่น้อง ตำถาด อึ๊บ อืม
ก็โยกออกไป
เสร็จจ้าพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวกันพี่น้องมานี่ พี่พี่อ่อนเบิ่งเมนูอาหารป้าพี่น้อง เบิ่ง เมนูอาหารมื้อนี้พี่น้องกินกันสามคนสี่คน โอ้ยปลา ปลานิลนึ่งมะนาวพะนะ อันนี้ตำไทยนะพี่น้อง <laughs> บักขามเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็เหี่ยวคือหำผ่าเนาะมึงเนี่ยโอ้ยเนาะถ้วยเนาะเนาะ
แต่เบิ่งกล้องข้าวเหนียวกล้องข้าวน้อยค่ะแม่
อืม แต่แซ่บครับ
นี่บ้านพี่เอด้าขอนแก่นเนาะแม่นว่า
แม่นอืมคนละ
พี่เอด้าขอนแก่น
คน อืม
พี่อ้อนร้อยเอ็ด
แม่น
แม่ Nid พิษณุโลกค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พามากินอาหารบ้านหมู่เด้อบ้านพี่เอดาสาวร้อยสาวขอนแก่นจ้ะ กับพี่อ้อน หนุ่มร้อยเอสจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกับข้าวใกล้ๆเด้อพี่น้อง
เฮ็ดคอนเทนต์ถ่ายอันวิดีโอ คอนเทนต์ ถ่ายวิดีโอ
แซ่บบ่
อืม
เอาปลา
ปลานิล
เออปลานิล
ปลานิลนึ่งมะนาว <laughs> นึ่งมะนาว
อืมปลานิลนึ่งนึ่งมะนาว
อืม
ปลานิลนึ่งมะนาว
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บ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 
คือยังว่า
โดนๆเนาะโดนๆ
อืม
แซ่บพี่น้อง นี่น่าแซ่บแซ่บ
อืม พอละ ได้เลย
อันนี้เสียงอย่างไม่เสียงดนตรีประกอบมันก็ดังกรอบกรอบอย่างอย่างเนื้อ
อ้าวก็เสียงหยำมันแซ่บเนาะ
ไม่เดี๋ยว
ญาติมาหาเด้อค่ะ แล้วเลี้ยงต้อนรับ แขกทางไกล
อืม มันไม่ถึง
มาแบบบ่ได้นัดหมายหรอก เจอกันด้วยบังเอิญ นี่ยังยังแบบบักฮุงอยู่
หืม อยู่เฮียนหนูก็มีหน่วยหนึ่ง
แม่นบ่
อืม
ที่นี่เขาเจ้าอัน อันเอียงก่อนแล่เนื้อมันเหลือน้อยหน่อยเนาะกระดูกเนาะ ปลาเนี่ย สมัยก่อนหลายกว่านี้เนาะ
อืม แบบนี้เห็นมาป่า
เขายังบอกว่าสงสัยเขาไล่ออกเกามันออกแล้วแต่ <laughs> Just a new guy, you know, from the butcher. He made a, he did a you know a good job.
Good. Meat. He, he doesn't leave enough meat on the.
Yeah. So they get rid of the old one.
You have to beat the Chinese to the
มันดีเนี่ยมากิน แล้ว
to the fish.
พุ่งบ่มีแต่พุ่ง
ว่า
พุ่งเฮ็ดอันส้มแซ่บเด้เนาะ
เขาขายเขากิน
เด้
อืม
ปาด
แล้วก็จิ้มมาเนาะ
อืม ต้องถือว่าเขาพูดปลาเขาบ่ให้เนาะ ไม่ไปทำอัน อันมอริสัน เออถามเสบัน อาสดา เขาก็เรียกว่างหนาว่าเธอกินเดี๋ยวสัน อันนี้มาบอกว่าฉันทำให้เขาอยู่
อืม
ทำไม fish try
What fish is this one?
ไอ้ black fish
Oh.
I don't know.
Fish from Company Hustle.
Where'd you buy this?
uh from <laughs> Morrison.
Have you been into fifty
Yeah, the
in the water?
เอ่อ fresh fish อ่ะ กินเบิ่งซิมเบิ่ง คันเฮ็ดบ่อันนี้มันสิ
ไม่ข้าวเปลี่ยน
เหมือนเหนือข้าว
ข้าวบ่บัดนี้
อืมบ่ข้าวซิมเบิ่งติล่ะ คันเฮ็ดบ่เป็นมันสิเหม็นเหนืดได้ในปาก
ก็นั่นแล้วหนูเลยบ่ซื้อมากินจักเที่ย
อืม
เนี่ยซิมเบิ่งเลยเนี่ย
เห็นแล้ว
บ่มีการถือกินเหม็นเหนืดเลย มัน มันสิไปตั้งแต่ ตั้งแต่ล่างมันพุ่นเด้ ล่างบัดนี้ก็เหม็นข้าว
แม่นอยู่
อืม
อืม ประมาณหนึ่งก็เหม็นข้าวเหม็นหนืดคันเฮ็ดบ่เป็น ปลานี่เนี่ย
เหม็นคือขี้ตมน่ะ
อืมเป็นจั่งใด บ่มีกิน
อืม
How's my, my cup,
อ๋อ
my coffee?
หัวกาแฟเนาะเห็นเนาะ
อืม เป๊ปซี่แล้ว
เราบ่กินหรอกเป๊ปซี่เบิ่งเป๊ปซี่
อันเรากินยังไง ตอนอันผู้
No, I
เฮาไปทั้งเขาแล้วก็กินอยู่สั่น
was cola.
เรากินเป๊ปซี่แม็ก
เด้
อืมเรากินบะหมี่น้ำตาล
เด้
เนื้ออะไรอย่างจ้ะ
แม่นบ่ก็ไปก็เห็นกระป๋องสีฟ้าๆนั่นไหม
บ่ สีดำ
That's delicious.
Really?
Mm.
อืม
Fantastic.
If if you
คลิปนี้พี่แม่ Nid ต้องขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ามีความสุขความเจริญจ้า จะเจ็บจะจนอยู่ดีมีแห้งจ้า